อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับ Integrate Amp นะฮะของ Sony นะครับตองห้านะครับเป็น อี เอส นะฮะ X Series ทู นะครับผมนี่นะฮะสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ลูกค้าส่งมาฝากขายตามสภาพนะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยครับกระแทกนิดนึงนะฮะที่เหลือสวยหมดนะฮะอันนี้นะครับ volume ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะอ่าลำโพงที่ใช้ลองเป็นเอ่ออ่า Fyne Audio ครับผมตัวนี้นะฮะอ่าขออนุญาตฝากร้านนึงครับไลน์เฟซบุ๊กนะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นนะครับร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะฮะเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับผมอ่าหนักมากนะครับตัวนี้นะฮะเป็นไฟร้อยนะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงครับ volume นะฮะอันนี้ balance ซ้ายขวาครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะอันนี้ selector ครับตอนนี้ต่อช่อง ซี ดี ครับ Input ทุก Input ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะฮะอ่านี้ปรับนะฮะต้องกดโทนก่อนถึงจะปรับ treble ได้นะฮะเสียงแหลมเสียงกลางนะฮะนี่เสียงเบสนะฮะนี่นะฮะกดโทนออกก็ปรับไม่ได้นะฮะ source direct ก็ปรับไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องกด source direct ออกแล้วกดโทนนะฮะนี่นะฮะเนี่ยนะฮะมาเต็มเลยนะฮะถ้ากดออกก็เนี่ยฮะเป็นเอ่อเป็น direct นะครับผมอันนี้นะครับอันนี้ A บวก B นะฮะอ่าจะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองคลิปหน้านะเนี่ยนะฮะอันนี้ก็โหมดครับ mono stereo นะฮะใช้งานได้ปกตินะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับนี่นะฮะทุก input นะฮะลองหมดแล้วครับใช้งานได้ปกติครับนี่ speaker นะครับ A ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลอง speaker B ด้านล่างนะครับอ่านี่รุ่นฮะอ่าสวยมากนะครับโอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ